ครับส่วน แลน อันนี้คือ Wi-Fi ครับผมสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ในละแวกใกล้เคียงได้ครับ Wi-Fi เนี่ยใช้ในเพื่ออาสามารถระบุตำแหน่ง จี พี เอส ได้นะครับผม อันนี้ปรับความสว่างหน้าจอครับ Other Setting Other Setting นี่ Location ครับ Location เนี่ยเราต้อง connect ตัว Wi-Fi Network ก่อนนะครับ Unit เราตั้ง Standard ไว้หมดแล้วนะครับ Print Setting ครับ Print Setting สามารถระบุได้ครับว่าจะให้ถ่ายรูปด้วยไหม เอาลายเซ็นด้วยไหมอันนี้ผมจะลองใส่ลายเซ็นให้ก่อนนะครับ Signature โอเค อันนี้คือใส่ลายเซ็นขณะทำการทดสอบนะครับ ทีเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันครับ ผมจะเริ่มจาก Active Mode ก่อนนะครับ ตัว Active Mode นี่ครับ กด Active Mode เป่าได้เลยครับ เป่าเข้าด้านบนนี้นะครับ จะลองเป่านะครับ ใช้ลมค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม แสดงหน่วยความจำครับนี่ วันที่เวลา car number car number อาจจะเป็นเลขรหัสพนักงานหรือเลขรถครับ เราก็ใส่เข้าไปอ่ะ driver license อ่านี่ อันนี้ผมตีให้เป็นรหัสประจำตัวพนักงานครับใส่เข้าไป location location เนี้ยจริงๆแล้ว location นี้สามารถดูได้จาก network นะครับ มันจะหาให้ออโต้ครับ ผู้ทำการตรวจครับ เดี๋ยวนะผมลองใส่ ที เค ดูนะ ที เค เรียบร้อย Signature ลายเซ็นครับลายเซ็นลายเซ็นเราเซ็นเข้าไปนะครับ เรียบร้อยเซ็นปุ๊บ อันนี้ police number อ่ะอาจจะเรียกว่าเป็น safety ก็ได้ครับฝ่าย safety ที่ทำการทดสอบนะครับ ฝ่าย safety ลายเซ็นของ safety ครับ ที ซี อ่ะผมตี ที ซี <laughs> Image ครับ ถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปทำการทดสอบครับ อันนี้ผมถ่าย ผู้ทำการทดสอบคือใคร อ่า ถ่ายเรียบร้อย ทีนี้เราสั่งปริ้นได้เลยครับตัวปรินเตอร์เนี่ยอาจจะทำงานช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยมีค่อนข้างเยอะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีได้เลยครับ ที่ผมลองกดปริ้นเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้กำลังรับข้อมูลอยู่ครับ Receiving อยู่ครับ อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ นี้สั่งปริ้นเรียบร้อยครับ นี่ครับ ผลออกมาแล้วนะครับ จะค่อนข้างละเอียดอยู่นะครับ อ่ามีลายเซ็นด้วยครับ มีรูปประกอบด้วยครับ โดยที่ข้อมูลทั้งหมดเนี้ย เรา ข้อมูลทั้งหมดจะยังอยู่ในเครื่องนะครับ ผมจะแจ้งไว้ก่อนนะครับ อันนี้แค่ปริ้นเป็นหลักฐานไว้เฉยๆ เราสามารถเช็คได้จาก record ครับ นี่ record ของเราเห็นไหมครับ record ก็ยังมีข้อมูลให้ดูอยู่นะครับ ก็ใช้งานค่อนข้าง work ครับ ผมบอกเลยทันสมัยมากๆสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ ยังไงร้าน TK Alcohol ขอฝากเครื่องวัดแอลกอฮอล์รุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับ